15 จานดาวเทียมมีชีวิต คุณศรีกรุงเป็นคนที่หลงใหลในเทคโนโลยีและอุปกรณ์สื่อสารทุกประเภท นอกจากจะซื้อโทรศัพท์บ้านและวิทยุสื่อสารแล้ว คุณศรีกรุงยังซื้ออุปกรณ์สื่อสารทุกประเภทที่เคยให้บริการในประเทศไทยมาแล้วทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพจเจอร์ติดตามตัวที่ใช้ส่งหมายเลขโทรศัพท์ให้ติดต่อกลับ หรือแดนคอโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกในบ้านเราที่เป็นโทรศัพท์หน้าตาเหมือนกระเป๋าเอกสารทรงแข็ง เวลาคุยต้องยกขึ้นวางบนโต๊ะ หรือโทรศัพท์โมโตโรล่าที่บ้านเราเรียกรุ่นกระติกน้ำที่แม้ว่าหน้าตาทั้งสองรุ่นจะดูประหลาด แต่ในยุคนั้นใครมีโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบนี้ใช้ ย่อมหมายถึงการมีฐานะที่ดีมากกว่าปกติ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นเกี่ยวกับการมีโทรศัพท์เคลื่อนที่ใช้ คือตั้งแต่มีโทรศัพท์เคลื่อนที่มาจนเป็นโทรศัพท์มือถือในปัจจุบัน นับเวลารวมกันก็ประมาณเกือบ 30 ปี คุณศรีกรุงไม่เคยปิดเครื่องโทรศัพท์เลยแม้แต่ครั้งเดียว จนผมอดคิดไม่ได้เลยว่าคุณศรีกรุงเป็นเหมือนจานดาวเทียมที่มีชีวิตที่พร้อมรับการติดต่ออยู่ตลอดเวลา ผมเชื่อในเรื่องของการติดต่อง่าย เราขายของเราทำงานดูแลลูกค้า ถ้าเราติดต่อยากแล้วลูกค้าจะติดต่อใครเวลาเดือดร้อน อย่าทำตัวยิ่งใหญ่เหนือลูกค้า แบบพวกที่ต้องติดต่อได้เฉพาะเวลางานเท่านั้น เวลาอื่นห้ามรบกวน ผมถามหน่อยว่าเวลาคนเราเกิดเหตุเดือดร้อนเนี่ยมันเลือกเฉพาะเวลางานได้ไหมล่ะ แล้วถ้าคนคนนั้นเป็นลูกค้าของเรา เราก็ต้องเป็นคนแรกที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือ ใช่หรือไม่คำอธิบายที่มาของการเปิดโทรศัพท์มือถือ 24 ชั่วโมง ไม่มีปิดของคุณศรีกรุง แม้เป็นเหตุผลที่ดูเข้าใจไม่ยาก โดยเฉพาะกับพฤติกรรมผู้บริโภคในปัจจุบันที่ทุกอย่างต้องเร็ว ความอดทนต่ำรอไม่ได้ จะขายของก็ต้องตอบไว ทักถามไปต้องพร้อมตอบทันที แต่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยนะครับที่คุณศรีกรุงเนี่ยเข้าใจพฤติกรรม และความต้องการนี้ของลูกค้ามาตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้ว และยึดเป็นแนวทางการทำงานมาโดยตลอด แม้ว่าในปัจจุบันเราเห็นได้ชัดเจนว่าความสำคัญของการติดต่อกันผ่านการโทรหาดูจะมีบทบาทน้อยลงไปมาก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าลูกค้าไม่ได้สนใจหรือลดความอยากในการติดต่อเราลงเลย ลูกค้าจะยังรู้สึกไม่ดีเหมือนเดิม ถ้าติดต่อเรายาก เพราะตอนนี้เรามีช่องทางการติดต่อมากมายหลายช่องทางให้เลือก ดังนั้นเราต้องทำตัวให้ลูกค้าติดต่อเราได้ง่ายเหมือนเดิม ไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดก็ตามไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเรากลับมามองวิธีการทำงานของเรา หลายคนยังมีความเชื่อในเรื่องของวิธีการทำงานแบบ work life balance ตามแนวคิดของ Tim Ferriss ผู้เขียนหนังสือ The 4 Hour Work Week ที่บอกถึงการจัดเวลางานกับเวลาพักผ่อนให้สมดุลกัน เวลางานคืองาน เวลาพักผ่อนก็พักให้เต็มที่ ซึ่งแนวคิดนี้อาจจะเคยเหมาะสมที่สุดในยุคสมัยหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป โลกก็มีวิธีการทำงานแบบใหม่ที่เรียกว่า work life integration หรือการทำงานกับการใช้ชีวิตเป็นเรื่องเดียวกัน เพียงช่วงเวลาไหนทำงานก็โฟกัสให้เต็มที่ ช่วงไหนของวันจะพักผ่อนก็ขอให้พักผ่อนจริง ๆ ทั้งสองแนวทางนี้ไม่สามารถตัดสินได้ว่าแนวทางไหนดีกว่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะงาน ความพร้อมในการทำตามแนวทางนั้น รวมถึงปัจจัยแวดล้อมของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป แต่ไม่ว่าจะเลือกทางใดก็ตาม สิ่งที่ลูกค้าจะไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ ต้องการติดต่อง่าย โดยเฉพาะในเวลาที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ ผมไม่อยากให้ใครรู้สึกกับผมว่า ติดต่อได้เฉพาะตอนขาย หลังจากนั้นก็หายหัว เพราะนั่นจะเป็นภาพลักษณ์ไม่ดีที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ผมไม่อยากมีภาพแบบนั้นให้ใครจำ แนวคิดของการเป็นผู้ที่ติดต่อง่ายนี้ ถูกถ่ายทอดสืบต่อกันมา ทุกยุคสมัย จนกลายเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของการทำงานที่ศรีกรุงโบรกเกอร์ ทุกวันนี้ในเว็บไซต์ของศรีกรุงโบรกเกอร์จะมีแสดงชื่อพร้อมเบอร์ติดต่อของพนักงานในทุกสาขาเพื่อให้ลูกค้าและผู้สนใจทุกคนสามารถดูได้ง่าย และเลือกเองว่าอยากจะติดต่อพนักงานคนไหนเวลาไหน นี่คือตัวอย่างของการรักษามาตรฐานของการเป็นผู้ติดต่อได้ง่าย ได้อย่างชัดเจนที่สุด บทเรียนที่ 17 ติดต่อให้ง่าย การเป็นคนที่ติดต่อง่าย คือการสร้างความมั่นใจแรกให้กับลูกค้า ถ้าคนขายยังติดต่อง่าย หลังการขาย ความมั่นใจนั้นจะกลายเป็นความเชื่อมั่นและไว้ใจ คนอื่นจะเข้ามาเบียดแทรกก็ทำได้ยาก เพราะลูกค้าเทใจให้คนขายคนแรกไปแล้ว การติดต่อง่ายไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะช่วงก่อนขายเท่านั้น เพราะปัญหาของลูกค้าที่เกิดขึ้นหลังการขายก็สำคัญไม่แพ้กัน เราจึงต้องทำตัวให้ติดต่อง่ายไว้ก่อน สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ ก่อนขายติดต่อง่าย หลังขายติดต่อไม่ได้ ห้ามเป็นคนขายแบบนี้เด็ดขาด